ทำไมต้องผนังสีม่วง วันนี้พาไปส่องห้องสีม่วงใน Friends ฉากที่น่าจดจำที่สุดในวงการ Sitcom เชื่อว่าหนึ่งในซีรีส์ Sitcom ที่หลายคนหลงรักมากๆ คงต้องมีชื่อของ Friends อยู่ในนั้น โดยการประสบความสำเร็จระดับตำนาน จนกลายเป็นหนึ่งใน pop culture จากทุกองค์ประกอบที่อยู่ในซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ทรงผม สถาปัตยกรรม วันนี้จึงอยากจะหยิบหนึ่งในฉากที่เป็นตำนานถึงทุกวันนี้มาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือห้องของโมนิก้า ซึ่งเป็นฉากหลักที่ใช้บ่อยที่สุดในซีรีส์ Friends เกือบตลอด สิบ ซีซั่น ทีม Production Design ต้องการให้เป็นบ้านส่วนกลางที่ทุกคนสามารถเข้ามาได้ตลอดเวลา ซึ่งห้องของโมนิก้าถูกออกแบบให้กว้างเกินจริง เมื่อเทียบกับค่าเช่าในนิวยอร์ก เพื่อให้ถ่ายทำได้สะดวก และกล้องจับได้หลายคนในมุมเดียว แต่ว่าทำไมต้องเป็นผนังสีม่วง เดิมที Sitcom ส่วนใหญ่ในยุคนั้นนิยมใช้ผนังสีขาว ครีม หรือสีเบจเพื่อความเรียบง่าย แต่ทีมศิลป์ของ Friends อยากให้ห้องดูแตกต่างและจดจำได้ในทันที จอห์น ชาฟเนอร์ Production Designer ของ Friends เล่าว่าเขาต้องการให้คนเปิดทีวีแล้วรู้เลยว่านี่คือ Friends แค่เห็นสีก็จำได้ โดยสีม่วงให้ความรู้สึกอบอุ่น ตลก แปลก เหมาะกับโทนตลกและพลังบวกของซีรีส์ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือสีม่วงช่วยขับสีเสื้อผ้าของนักแสดงให้ออกมาชัดเมื่ออยู่ในกล้องอีกด้วย ซึ่งโครงสร้างของห้องก็แทบจะเหมือนเดิมตลอด สิบ ซีซั่น ในส่วนของตกแต่งและ prop ในห้องก็จะเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่อง เพื่อให้ฉากสดใหม่ แต่ถ้าพูดถึง prop ที่น่าจะเป็นตำนานที่สุดในห้องของโมนิก้าก็คือกรอบรูปไม้สีทองแบบวินเทจที่ห้อยตรงตาแมวบนประตูสีม่วง ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ prop ตกแต่ง แต่ยังช่วยสร้าง identity ให้ฉากอีกด้วย โดยสีม่วงและเหลืองทองเป็นสีคู่ตรงข้ามกันพอดีทำให้เข้ากันมากๆ ใครที่เคยดู Friends แล้วชอบฉากไหนที่สุดก็ลองมาเมาส์กันได้